ยังคงเป็นประเด็นเรื่องราวร้อนแรงดราม่าในโลกโซเชียลที่ยังไม่จบง่ายๆซะแล้วค่ะสำหรับเรื่องราวของหนุ่มแน็กชาลี
ที่ก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาเปิดใจพูดแบบหมดเปลือกผ่านรายการแฉเกี่ยวกับเรื่องราวครอบครัวอดีตผู้จัดการและความรักค่ะ แต่ดูเหมือนว่างานนี้กระแสเรื่องราวของครอบครัวแน็กชาลีจะกลับมาถูกพูดถึงอีกครั้ง หลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปเกี่ยวกับของเล่นและเปียโนที่แน็กชาลีเคยให้กับหลานค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อป้าแตงได้เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปว่าของเล่นอยู่ที่บ้านนาแน็กนะคะ ของเล่นเป็นของนาแน็ก หลานๆต้องไปเล่นที่บ้านนาแน็กนะคะ มอเตอร์ไซค์จิ๋วจักรยานเครื่องเล่นต่างๆของสะสมทั้งหมด เป็นสมบัติของนาแน็กนะคะ นาแน็กเป็นเจ้าของทั้งหมด ของอยู่ที่บ้านนาแน็ก และของเล่นไม่ได้เป็นของหลานค่ะ งานนี้หนุ่มแน็กชาลีก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบป้าแตงว่ารถที่ตูนใช้อยู่ในทุกๆวันนี้แน็กก็เซ็นให้หลานวันเกิดนะ ใช่ไหมอ่ะป้าแตง และแน็กไม่เคยทวงอะไรขอหลานคืนแบบไม่มีเหตุผลนะ
หรือ
มีของอีกหลายอย่างด้วยนะ เงินต้นปีให้ป้าแตงอีกด้านป้าติงก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ถึงประเด็นเรื่องของสะสมว่าของเขาสะสมซื้อเองค่ะ อยากเล่นเองไม่ใช่ของหลานค่ะ เป็นความชอบสะสมเองไม่เกี่ยวกับหลานสักชิ้น ด้านหนุ่มแน็กชาลีก็ได้มาตอบกลับป้าติงว่าแน็กช่วยเหลือหวังดีกับป้าติงมาตลอดนะ ไม่อายบ้างหรอรถที่ใช้เงินที่พ่อแม่ให้ หลายๆครั้งก็เงินแน็กฝากให้นะ จริงๆครอบครัวก็พอรู้ตัวอยู่บ้างแล้วนี่ โดยป้าติงก็ได้ตอบกลับว่าขอบคุณนะที่ผ่านมาที่ไปขอทำงานด้วยเราได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน มาแรมปี ต้องใช้คำว่าอดและทนทำด้วยใจ ถึงมันจะไม่พอใช้ แต่ก็ผ่านไปได้ตั้งตัวได้จะคืนนะ
ไทย
ตอนมาทำงานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแรมปี รถต้องขับใช้งาน วิ่งรอบงานอีเวนต์รีวิวซื้อข้าวน้ำถ่ายเบื้องหลัง ไปรับพ่อแม่และรถวิ่งใช้งานบางวันสามงานขั้นต่ำ สองงานแต่รถเก่ามากโทรม สิบ ปี กันชนหน้าหลุดแต่ใจสู้ก็ต้องใช้รถวิ่งงานแรมปี เงินที่ได้ทุกๆเดือนมาเป็นเป็นปีที่เห็นจริงๆ คือเงินส่วนตัวของพ่อเอง สามพัน บาททุกเดือนที่พ่ออยากให้ จริงๆโดยไม่มีข้อแม้ต่อลูกสาวเลยสักครั้ง บอกไม่เอาพ่อก็ยืนยันให้ เงินพ่อคือเงินสวัสดิการของพ่อที่ได้จากปู่โดยตรง โดยหนุ่มแน็กชาลีก็ยังได้มาคอมเมนต์เดือดอีกว่าระวังเถอะป่านนี้คนที่หลอกใช้นั่งขำได้เห็นพี่ๆมาตีกันรีบๆพูดมาให้หมดอยากพูดอะไร อยากพิมพ์อะไรจัดมา และล่าสุดค่ะหนุ่มแน็กชาลีก็ยังได้สร้าง account ในแอปพลิเคชัน X เป็นครั้งแรกอีกด้วยค่ะ พร้อมโพสต์ข้อความว่ามาแล้วและตอบกลับว่าเดี๋ยวมาตอบให้อีกพร้อมหลักฐานตามที่ต้องการ เด็กๆปากเก่งกันต่อเนื่องหน่อยนะ งานนี้ก็ยิ่งทำให้กระแสดราม่าในโลกออนไลน์ร้อนแรงขึ้นและยังคงเป็นที่จับตามองอย่างมากค่ะ ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ